ผู้ชายไม่คิดอย่าคิดรักใครหายจงจำเอาไว้ในเรื่องชายเรื่องผัว ทีนี้ถ้าหากว่าพูดถึงพิพิธภัณฑ์นะครับ ผมไม่เข้าใจเลย ได้ไม่รู้จักด้วยว่าพิพิธภัณฑ์คืออะไร แต่ที่ผมสะสมภาพหนังไว้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่หนุ่มๆมัน เพื่อเป็นประโยชน์กับผมเอง ไม่จักตอกนี่ผมดังกว่าหนังอีกนะครับ ดังมาหลายปีแล้ว ที่ไปพบที่ไหนก็ไปขอก็มาไปซื้อก็มาก็เห็นว่ามันสวยดี ปียี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปด สองปีซ้อนนะ ผมก็ไม่ทราบนะพระเจ้าอยู่หัวท่านทราบไปยังไงนะว่าที่บ้านผมมีของเก่านะ ท่านบอกว่า พระองค์ทรงตรัสว่าขอบใจนะที่รักษาของเก่าไว้ให้ ครับ แต่ท่านบอกว่าอย่าหวงวิชาพยายามถ่ายทอดนะให้คนรุ่นหลังได้รู้จักได้รู้ นะครับ หลังจากนั้นมาก็คิดสร้างนะครับ สร้าง พอคิดจะสร้างครั้งแรกเป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยผมผมเพิ่งเพิ่งรู้ตอนหลังนี่นะว่าจะสร้างพิพิธภัณฑ์นะ
ที่ที่อาตมามุ่งเน้นที่จะเอา ที่มีไอเดียหรือว่ามีความคิดที่จะ มาจัดพิพิธภัณฑ์วัดพระยืนนี่นะ
ครับ
คือเราไปเห็นเมืองไหนบ้านไหนเมืองไหนมันมีประจำบ้านประจำเมือง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ คือ โอ้เออขอโทษนะอย่างเมื่อก่อนนี่เคยไปจำพรรษาที่เยอรมัน
ครับ
อาตมาไปจำพรรษาที่เมืองฟรังก์เฟิร์ต
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็ญาติโยมก็พาไปดูเมืองเมืองคาร์ลสรูเมืองสตุตการ์ดเมืองไฮเดลแบร์กเมืองอะไรเนี่ย ทุกๆเมืองของเขาจะมี พิพิธภัณฑ์ประจำเมือง แต่เรามาดูพิพิธภัณฑ์ในเมืองไทยเราเนี่ย คือมัน มันไม่กระจายมันไปกระจุกตัวแล้วก็เรา แสดงว่าอย่างอย่างคนที่เขามองวัฒนธรรมเราเนี่ยเขาทิ้งไปเลย
ครับ
เขาทิ้งของเก่าบ้านเรา
ครับ
คือการทำงานไม่มีการรุก เฝ้าของเก่าอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ เด็กที่จะมาศึกษาเรียนรู้นี่ ไม่มีโอกาสได้ซึมซับ ความเป็นมาของตัวเอง
ครับ
ทั้งด้านวัฒนธรรมศีลธรรมจริยธรรมของคนโบราณที่เขานำพาบ้านนำพาเมืองนำพาพระศาสนามาวันนี้เนี่ย เขาจะต้องผ่านสิ่งเหล่านี้มาถ้าเด็กสมัยนี้มันไม่มี ที่มุ่งเน้นก็คือเอ่ออยากจะให้เยาวชนเนี่ยมามาดูมาศึกษาหาข้อมูลอะไรบ้าง
ว่าทำไงจะให้ ไทยพวนเนี่ยมีเอกลักษณ์สักสักอย่าง เพราะว่าปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วเอกลักษณ์ ในวัฒนธรรมสมัยใหม่มันก็กลืน ก็เลยว่า เราจะให้วัฒนธรรมอยู่ คืออย่างน้อยเรารวบรวมไอ้ศิลปะ วัฒนธรรมหรือว่าเช่นเช่น เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆเนี่ยที่ที่ ที่เป็นของบรรพบุรุษไทยพวนมันจะสืบ สืบต้นตอได้ว่าว่าไทยพวนนั้นมาอย่างไร ทีนี้ ก็เลยจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้น แต่ที่จริงแล้วก็คือ วัดกับชาวบ้านนะก็โรงเรียน ร่วมมือกัน ได้ได้ที่นี่ ได้ความร่วมมือที่ที่เป็นหลักฐานหน่อยก็คือ ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน
เป็นค่านิยมของคนสมัยก่อนเขา ถือว่าของมีค่าทุก เขาเขาจะเอาไปวัดเนี่ยเขาจะเอาของที่มีค่าที่สุดที่บ้านเอาเอาไปทำบุญเอาไปถวายวัด ไอ้ตรงนั้นวัดเลยไม่ต้องไป ไปเที่ยวไปแสวงหาเท่าไหร่คือไม่ต้องแสวงหาเลยชาวบ้านด้วยความศรัทธาของชาวบ้านเขาจะนำสิ่งของเอามาถวายวัดเอง ไม่ว่าเป็นถ้วยโถโอชามเครื่องเงินเครื่องทอง นั้นมาด้วยบุญบารมีของพระธาตุ
ซึ่งหอวัฒนธรรมบ้านละไม ได้เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า วันที่ แปด พฤศจิกายน โดยขึ้นทะเบียนกันกับสำนักวัฒนธรรมแห่งชาติ เป็นผู้ก่อตั้งเป็น แล้วก็ตั้งในวัด เกิดในวัด ก็ทิ้งไว้ในวัดให้พระรักษา ก็เรียกว่าพระเมตตา ความมีเมตตากรุณานี่แหละ คือความตาย <laughs> จะต้องรับหนัก ต้องดูแล ตอนแรกๆก็เรียกว่า เหมือนกับเลี้ยงเด็กอ่ะ เลี้ยงลูกอ่ะ เลี้ยงเด็ก ไม่ค่อยรัก แต่พอทำไปทำมามัน มันรัก มันหวงแหน ในสิ่งที่เราได้เกิดขึ้นมาร่วมกัน เราทุ่มเทพละกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ เพื่อที่จะพัฒนา พิพิธภัณฑ์หรือหอวัฒนธรรมแห่งนี้ให้ มีความเจริญ แต่ว่ามันก็เจริญไม่รอด เดินไม่ค่อยได้ เพราะว่าแขนขามันก็เรียกว่ากดไป ขาดไป ปัญหาอุปสรรค ที่เราแก้ไม่ได้ก็เรียกว่า เรื่องงบประมาณ งบประมาณจากย่าม งบประมาณจากการสวด เอาไปเรียกว่าไม่พอเพียงพอ
รองบประมาณไม่ไหวเอางบส่วนตัวก็ไปใช้ งบส่วนตัวของวัดเนี่ย เราก่อสร้างขึ้นมาเนี่ย มีใครดูเลยไหมไม่มี นอกจากวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดปะโคนี่ของอาตมานี่ขาดบุคลากรอย่างมากมาย นี่ช่วงนี้ช่วงเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยไอ้กุมภามีนาเมษาช่วงนี้ นักท่องเที่ยวของประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์จะเข้ามาวัดปะโคในประมาณวันหนึ่งสิบคันรถทัวร์ โดยเฉพาะอย่างนี้วันเสาร์และพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสโทรมาหาผมเมื่อกี้ วันนี้สามสิบคันรถทัวร์ อามามาสัมมนานี่ขาดนะ ขาดคนบรรยายแล้ว บรรยายเป็นภาษาไทยและมีคนแปลเป็นภาษาเป็นภาษาจีนแต่พิพิธภัณฑ์ปิดไม่ได้เข้าไปชม ไม่มีใครบรรยายได้สักคนหนึ่ง
แล้วเรื่องเรื่องพิพิธภัณฑ์เนี่ยคงผมคิดว่าคงหัวอกเดียวกันนะที่อยู่ที่เนี่ยทั้งหวานทั้งขมทั้งขื่น <laughs> ซึ่งสะอื้นไห้กันร้อยแปดพันเก้านะฮะแต่ว่ามันมันพูดง่ายๆเหมือน เหมือนจะว่าบ้าก็ก็ยอมรับนะ คือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตนะ ไม่ใช่เป็นคลังเก็บของ นะถ้าคลังเก็บของแล้วมันห่อเหี่ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันเป็นโกรธใส่กระดูกอย่างที่ว่าจริงพอเข้าไปแล้วคนไม่กล้าเข้า นะนี่ทำยังไงฮะจะจะเอาตัวนี้ขึ้นมาให้มันเป็นเรื่องเวลาอย่างขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรต่ออะไรพวกนี้นะให้มันออกมาเป็นวิถีชีวิตได้อย่างแท้จริง
การดำเนินงานพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านโดยลำพังนั้นมัน รู้สึกว่ายาก แต่ก็ด้วยใจรักนะครับแต่สิ่งที่ยากยิ่งคือการดูแลรักษานะครับ มันเป็นสิ่งที่ยากยิ่งมากเพราะเราแต่ก็หนีไม่พ้นเพราะเราทำมาถึงป่านนี้แล้วนะครับก็ต้องทำต่อไปนะครับ ตลอดเวลา เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาก็ก้มหน้าก้มตาทำอยู่คนเดียวนะครับเพิ่งจะได้รับความสนใจจากทางหน่วยราชการเมื่อ ปีที่แล้ว โดยท่านผู้ว่าดอกเตอร์นิรันดร์จงวุฒิเวชนะครับท่านมีความสนใจในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมของเก่า ท่านก็เลยสนับสนุนในเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับ อพอพอท่านผู้ว่าสนใจหน่วยราชการอื่นก็เข้ามานะครับ
ทีแรกมันพอดีผมทำไอ้ประมงอะอาชีพประมงอาชีพประมงเสร็จแล้ว ให้ลูกก็ทำแทน แล้วตัวเองก็อยู่ว่างๆอยู่ไม่นิ่งก็เลย คิดจะทำอะไรให้มันแปลกกับเพื่อนเขามาสักอย่างก็เลยได้ได้ได้ความคิดจากนี้มีคนกรุงเทพเข้ามาเขาก็มาดูข้างนอกเนี่ย เขาก็เลยบอกว่าลุง อย่าดูคนเดียวนะให้คนอื่นเขาดูบ้างให้คนอื่นเขาชมบ้าง เลยได้ความคิดนั่นแหละก็เลย ตัดสินใจว่ามาเปิดเป็นทางการเลย
พันธุ์ปลานี่มันน้อยลง
น้อยลงมันก็ยังยังมีมีน้อยน้อยน้อยมากเนาะ เขาก็เขาก็ชอบทุกคน คือว่าเราเหมือนกับเราย้อนอดีต เราใจเรานึกเราย้อนย้อนอดีตใช่ไหม แต่ที่มีเหมือนอยู่หลายตัวนะ ที่มันเหมือนอยู่หลายตัว พยายามหาให้เหมือนนี่หลายตัว
นั่งแอบอิจฉาเล็กๆกันนะคะว่าทุกที่เนี่ยรู้สึกว่ามีเงินกันเยอะแยะมากมายแต่ว่าศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดตราดเนี่ยไปฝากไว้กับโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์นะคะเป็นสถานที่ที่เก็บรวบรวมของเอ่อเราจัดตามสภาพที่เราสามารถจะทำได้เราจะมุ่งเน้นไปเฉพาะใช้เพื่อจะสอนเด็กนะคะ ในศูนย์วัฒนธรรมของของเรานั้นจะจัดเกี่ยวกับ การดำเนินชีวิตวิถีชีวิตนะคะ ของบรรพบุรุษแล้วก็จะมีพวกเครื่องจักสานต่างๆเครื่องใช้ในครัวเรือน นะคะ แล้วก็จะเป็นสถานที่ที่ เราใช้หลักๆเลยก็ทุกวันจะมีเด็กเข้าไปเรียนในนั้นเด็กจะเรียนวิชาท้องถิ่นของเราอะค่ะจะเข้าไปเรียนในนั้นทุกวันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราทำมาอย่างต่อเนื่อง เอ่อก็คือเป็นสถานที่ที่ เอ่อสำหรับศึกษาดูงานหรือเป็นแหล่งเรียนรู้ของ เอ่อคณะครูแล้วก็นักเรียนค่ะ
ว่าผมต้องการอะไรจากพิพิธภัณฑ์ ผมเป็นทหาร นะครับเรื่องของความมั่นคง นะของชาตินะผมมองมาเป็นลำดับหนึ่ง แต่ในขณะนี้ สงครามเปลี่ยนไปนะครับสถานการณ์มันเปลี่ยนไป การล่าอาณานิคมเนี่ยไม่ได้ล่าอาณานิคมกันด้วย อาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยกำลังพลอีกต่อไป นะครับเขาก็ล่ากันด้วยเศรษฐกิจ ล่าอาณานิคมกันด้วยจิตวิญญาณ นะครับด้วยวัฒนธรรมตั้งแต่มีดาวเทียม นะโลกแคบเนี่ย นะครับโลกไร้พรมแดน นะสิ่งต่างๆมันเปลี่ยนไป เยาวชนออสเตรเลียก็เปลี่ยนมาเป็นเบสบอล คนไทย นะเดี๋ยวนี้ก็เป็นแรปเป็นแดนซ์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องการจากทางพิพิธภัณฑ์ก็คือว่าทำอย่างไรเราจึงจะรักษาจิตวิญญาณของคนไทยให้กับรุ่นหลัง
เราเริ่ม งานพิพิธภัณฑ์กันมาอย่างไม่เป็นทางการนะก็แบบใจรักแรกเริ่มทีเดียวนั้นนะผมต้องการให้ชุมชนเนี่ยมันมีความเข้มแข็งขึ้นมา ก็เลยมาคิดว่าเออเราจะต้องหาสิ่งที่เขารักเขาหวงแหนในชุมชนเขาเนี่ยเราบอกเขาเนี่ยเขาภาคภูมิใจในสิ่งที่เขามีอยู่นะมาคิดว่าเออในเกาะเกร็ดนั้นมันก็มีของดีเยอะ นะฮะหนึ่งในความเป็นชุมชนมอญที่มีอารยธรรมมอญดีๆอยู่หลายอย่างนะครับ และในขณะเดียวกันเราก็มีเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียงมากคือเดิมทีเดียวนะครับเราก็คิดว่ามีอะไรเก่าเราเก็บหมดผมก็ได้ข้อคิดเอกลักษณ์ของตัวเอง มันคืออะไร ก็เลยเปลี่ยนทิศทางกันใหม่งั้นที่วัดประไมนี่นะฮะก็ขอให้เก็บของที่เกี่ยวเนื่องกับวัด แล้วก็พระราชวงศ์ นะฮะ แล้วส่วนทางผมที่บ้านผมก็จะเก็บของที่เกี่ยวเนื่องกับชนชาติเครื่องปั้นดินเผาต่างๆแล้วจากนั้นก็เก็บพวกหนังสือมอญ แล้วก็เอกสารที่เกี่ยวเนื่องกับทางวรรณกรรมมอญต่างๆแล้วเรื่องที่เรากำลังวิตกกังวลในขณะนี้คือ เรื่องที่มันเป็นนามธรรม อย่างเพลงพื้นบ้านเนี่ย วรรณกรรมต่างๆที่มันจะนับแต่วันสูญหายเราไม่สามารถจับมาตั้งใส่ตู้ของเราได้ทำยังไงให้มันคงอยู่แล้วมันยืดต่อไปได้เพราะผู้สืบทอดจะไม่ค่อยมีแล้วก็ที่มีก็ เราก็ไม่แน่ใจว่าภาษาจะลึกซึ้งอะไรอย่างนั้น
พิพิธภัณฑ์อยู่ในวัดนะ คือไม่เหมือนของอยู่ในบ้านแล้วก็ไม่เหมือนของทางราชการ เจ้าวาด บางทีรูปนี้ตั้งขึ้นมา พอท่าน มรณภาพไปหรือลาสิกขาไป รูปอื่นที่มาแทนไม่ชอบของเหล่านั้นก็หายไปหมด อาตมาเคยเห็นท่านสะสมของไว้ พอ รวบรวมได้ประมาณสิบสองปี ท่านก็มรณภาพ ลูกศิษย์ของท่านก็ไม่ชอบขายไปหมดเลยนะแต่ท่านเขียนหนังสือสั่งไว้เลยนะว่าจะทำพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านให้ลูกหลานได้ศึกษาอันนี้เป็นห่วงมากๆเลยของเหล่านั้นก็ ไม่มีคนรักษาอาศัยกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออะไรเขาก็ ไม่อนุรักษ์ให้ เพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของเขา